วันนี้อาริฟพากล้วยมาสานฝันซื้อต้นคริสต์มาสที่ร้านมิสเตอร์
ซื้อ
DIY เอาต้นเล็กๆ
ไอ
สมฐานะเงินในบัญชีก็พื้นที่บ้านของเราก็พอนะอาริฟคงจะเป็นต้นนี้แหละราคา
แล้ว ก็ รา
395 ลีลาหรือว่า 395 บาทของประดับเป็นลูกป๋องแปงอีก
กับ
ราคา 330 ลีลาหรือว่า 330 บาทกลับมาถึงบ้านปุ๊บอาริฟก็รีบเอาต้นคริสต์มาสมาประกอบปั๊บเลยเนี้ยพวกเราพากันตื่นเต้นมาก
พอ อา ตอน บน
น่าจะได้มีต้นคริสต์มาสกับเขาสักทีแล้วสินะน่ะชอบเทศกาลนี้มากๆเลยค่ะก็ชอบดูหนังเกี่ยวกับคริสต์มาสสุดๆที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้พลังงานบวกไปเจอหนังเรื่องหนึ่งมา
กล้วย แล้ว หนัง กล้วย
ชื่อว่าผจญภัยพิทักษ์คริสต์มาสในหนังเล่าว่าลุงซานต้าเป็นชาวตุรกีกล้วยฟังแล้วกล้วยก็เลยว้าวเลยทีนี้กล้วยก็เลยไปหา
พ ที่
search ข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็เลยเจอบทความมากมายบอกว่าลุงซานต้าหรือว่านักบุญนิโคลัสตัวจริงน่ะถือกำเนิดที่ตุรกีนะคะจริงแท้แน่นอนยังไงกล้วยก็ไม่ทราบได้
ที่ ตัว จริง
แต่ถ้าไม่มีมูลก็คงไม่มีหนังก็ไม่มีบทความออกมาเยอะแยะขนาดนี้หรอกซึ่งมันก็ทำให้กล้วยมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีมากๆได้อาศัยอยู่ในประเทศที่เป็นจุดกำเนิดแล้วก็แรงบันดาลใจของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ลุงซานต้าบรรดาเหล่าเอลฟ์นะก็ยังอยู่ในตุรกีตามที่หนังบอกใช่ไหม
แล้ว ซึ่ง ที่ แล้ว งั้น
เราก็ไปตามหาเอลฟ์กันเถอะอารีฟพี่กล้วยอยากเจอเอลฟ์ตัวเป็นๆ
พี่กล้วยครับก่อนอื่นเรามาจัดการตกแต่งต้นคริสต์มาสให้เรียบร้อยก่อนดีไหมครับเรื่องไปตามหาเอลฟ์นะค่อยว่ากันทีหลัง
ได้เลยจ้าอารีระหว่างที่เราเอาลูกป๋องแปงมาตกแต่งต้นคริสต์มาสก็รู้สึกมีความสุขมากๆแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสินะอารีน่ารักมากๆเลย
ระหว่าง มัน แบบ เริ่ม นะ
ต้นคริสต์มาสน้อยๆของพวกเรา
เสร็จ
เรียบร้อยอาริฟแอบไปซื้อดาวเบธเลเฮมมาติดตรงยอดต้นคริสต์มาสด้วย
อา perfect
สมจริงสุดๆ สวยมากกับอาริฟก็เลยเอาภาพของพวกเรามาวางตกแต่งเข้าไปเพิ่มด้วยน่ารักไหมคะภาพสมัยตอนจีบกันใหม่ๆอาริฟไปเที่ยวไทยแล้วกล้วยก็มาเที่ยวตุรกีตอนนี้บรรยากาศภายในบ้านก็คือใช่เลยค่ะนี่สิถึงจะเรียกว่าปีใหม่เอาฤกษ์เอาชัยด้วยการเต้นรำแล้วก็สวีทหวานให้คนหมั่นไส้แป๊บ
กล้วย นะ อา ตอน นี้ ขอ แล้ว
สมัยปีคริสตศักราช 312 ซานต้าอาศัยอยู่ในเอเชียไมเนอร์ ปัจจุบันชื่อประเทศตุรกี ซานต้ามีชื่อว่าเซนต์นิโคลัส เขาเป็นหัวหน้าบาทหลวงที่ค้นพบความสุขของการให้ กลายเป็นวีรบุรุษของท้องถิ่น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็ไม่เรียกเขาว่าเซนต์นิโคลัสอีกต่อไป พวกนั้นเรียกเขาว่า ซานตาคลอส
หนูไม่คิดว่าตุรกีจะเป็นแบบนี้เลยสักนิดค่ะ
หนูอยู่บนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เขต ภาษาเอลฟ์ของหนูน่าประทับใจนะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคน
Happy New Year สวัสดีปีใหม่
Again again สวัสดีปีใหม่ทุกคนโอเค
Yes, okay.
อ่ะวันนี้ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
Happy New Year สวัสดีปีโกปีใหม่ทุกคน
รักนะจุ๊บจุ๊ บ
I cannot
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
Yes, I say it's สวัสดีทุกคนปีใหม่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกค
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
น
บานาน่ากับอาลิฟก็ขอมาอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะสำหรับ FC แล้วก็ทุกคนที่ติดตามพวกเราสองคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมา รวยรวยรวย
Aha, here we go.
<laughs> You say to รวยรวยรวย for everyone.
รวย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  for everyone.
โอเคนับ one two three รวยรวยรวยโอเครวยรวยรวย and happy so much มีความสุขมา
รวยรวยรวย Happy so much.
กๆ I love you everyone รักทุกคน
I love you everyone. I love everyone.
รัก
<laughs>
โอ๊ยไม่จะจบ What you want say FC for FC something?
Watching me a lot.
<laughs> Just this.
Yes.
Don't have order.
Thank you so much for watching.
And comment
Watching and comment and like.
Yes. สำหรับกล้วยนะคะกล้วยขอขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ทุกคนแล้วก็คนที่รอดูคลิปของกล้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ที่อยากให้กล้วยแชร์คลิปทุกวันกล้วยก็จะพยายามแชร์นะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ทุกคนกล้วยไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่า ช่องเราอ่ะมันจะเติบโตมาถึงขนาดนี้กล้วยไม่แบบว่ามีคลิปที่คนดูเป็นล้านน่ะเยอะมาก ไม่คิดเลยว่าทุกคนจะรักบานาน่าขนาดนี้บานาน่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มันเกินฝันมากอ่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะ popular ขนาดนี้ แต่มันก็แอบว่า ฉันก็ป๊อปมันนะ <laughs>
<laughs>
พวกเราก็ขอให้ FC ผู้ติดตามคนดูของพวกเราทุกคนมีความสุขมากๆ คลิปนี้
มีความสุขมากๆ
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจอกันใหม่ 2025 นะคะ ทุกคน see you again นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Next year we meeting again.
เย้ Next year ค่ะ tomorrow ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Bye bye.
ไปละดอก
Better. Next year's meeting again. Wow.
<laughs>